คอมเมนต์สนั่นกันเลยทีเดียวก็วันนี้เรามาเก็บตกควันหลงของคู่บิ๊กแมตช์นะครับเมืองทองเปิดบ้านอัดบีจีปทุมไป สองศูนย์ เดี๋ยววันนี้เรามาแอบส่องคอมเมนต์กันหน่อยดีกว่าว่าแฟนบอลของทั้งสองทีมมีมุมมองหรือว่าความคิดเห็นกันยังไงบ้างหลังจากที่ทีมรักของตัวเองทำการแข่งขันจบไปแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ที่แน่ๆนะครับอีกหนึ่งกระแสที่วันนี้ไม่พูดไม่ได้ก็คือในกรณีของผู้ตัดสินแต่ในกรณีของผู้ตัดสินวันนี้ที่จะมาพูดจริงๆต้องบอกว่าเป็นในมุมน่ารักน่ารักนะครับมันมีโซเชียลเอามาเล่นกันในกรณีของลูกที่สองที่เจริญศักดิ์หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงแล้วมีจังหวะที่ทางคุณสงกรานต์สปรินตามเจริญศักดิ์ไปก็อันนี้ถ้าเกิดมองผิวเผินเนี่ย ต้องบอกว่ากองหลังยังอายอ่ะเพราะวิ่งแซงกองหลังถ้าเกิดจะเอาให้พีคนะลูกนี้เจริญศักดิ์ต้องแอสซิสต์ให้กับทางคุณสงกรานต์นะครับผมว่าเรียกเสียงฮือฮาแน่นอนที่เป็นสีสันก็คงหนีไม่พ้นคอมเมนต์กันในโลกโซเชียลนะครับก็เอามาหยอกล้อเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีคอมเมนต์ไหนน่ารักน่ารักที่แซวถึงประเด็นนี้กันบ้างนะครับ ก็มีบางคอมเมนต์นี่แซวไปถึงการทำงานของกล้ามเนื้อกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดสปรินต์ขนาดนี้กรรมการเจ็บแฮมสตริงมาเนี่ยจะทำยังไงก็เออจริงๆประเด็นนี้น่าน่าสนใจนะถ้าเกิดเกิดแบบกระตุกและเจ็บขึ้นมาจริงๆเนี่ย คนที่จะต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยไม่รู้จะเป็นใครเนี่ยจะเป็นเมืองทองหรือเปล่าไม่รู้ที่แบบวิ่งขนาดนั้นหรือจะเป็น บี จี ที่แบบปล่อยให้หลุดขนาดนั้นนะครับเอออันนี้อันนี้น่าคิด ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยก็จุดพลุแฟร์หาอิชิเลยนะครับถ้าเกิดอิชิมาดูฟอร์มการเล่นนัดนี้ของทางคุณสงกรานต์นะผมว่าบอลโลกรอบคัดเลือกที่เราจะไปเจอเกาหลีหรือเปิดบ้านเจอเกาหลีเนี่ยเผลอๆเนี่ยคุณสงกรานต์เนี่ยติดกองหน้าอีกตัวหนึ่งแน่นอนนะครับอาจจะเล่นคู่กับสุพนัทหรือไม่ก็ยืนค้ำคู่กับสุภชัยได้เลยนะส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยก็เอออันนี้ผมว่าสร้างสรรค์นะถ้าเกิดทางคุณสงกรานต์วิ่งทำช่องสวยๆนะแล้วก็ทางเจริญศักดิ์แอสซิสต์งามๆนะผมว่าลูกนี้พีคมันคือพีคในพีคอ่ะแล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดสมมุติ ไปยืนแบบ เขาเรียกอะไรไปยืนแบบยืนล้ำหน้าแล้วก็ทางผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงนี่นะโห ผมว่า Talk of the Town แน่นอนนะครับแต่ก็นะครับเป็นเรื่องโจ๊กๆขำขันกันสนุกในในในส่วนของตัวคอมเมนต์นะครับ ก็หลังจากที่มีกระแสในโลกโซเชียลก็มีเหมือนกับผู้สื่อข่าวนะครับไปพูดคุยกับทางคุณสงกรานต์ว่าเอ้ยจังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็มันมีอยู่ wording หนึ่งที่เขาพูดออกมาเออนี่ผมว่าน่ารักนะเขาบอกว่าเออถ้าเกิดวิ่งตรงๆเนี่ยจริงๆเขาคิดว่าเขาน่ะ ทันเจริญศักดิ์แน่นอนเชดโลผมว่าเอออันนี้แม่งแม่งได้อะใจแม่งถึงอะ แต่เอาจริงๆแล้วแมตช์นี้ก็ต้องชื่นชมเมืองทองนะครับ เพราะว่าเมืองทองเนี่ยรูปเกมเล่นดีมากเลย แล้วก็ในส่วนของแฟนบอลในสนามนี่ก็น่าจะมีส่วนสำคัญในการแบบปลุกเร้านะ โดยเฉพาะการได้ลูกแรกนะครับผมเริ่มได้ใจเสียงเชียร์เริ่มมา ก็ทำให้เกมไม่ว่าจะเป็นเกมรับเอง หรือว่าเกมการเล่นแบบ counter attack เองก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของคอมเมนต์เองเนี่ยถือว่าค่อนข้างเป็นเอกฉันท์เลย หลายๆคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็ค่อนข้างชื่นชมนะครับ ก็อย่างบางคอมเมนต์เองนี่ต้องบอกว่าอาจจะลงรายละเอียดไปยังตัวบุคคลเลยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัวกวินที่กลับมาเฝ้าเสานะในรอบเกือบสองปีนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เก็บคลีนชีทได้ด้วย รวมถึงตำแหน่งกองหลังนะครับ กองหลังสี่ตัวของทางเมืองทองนะ ไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์สองตัว แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวา ก็ถือว่าเกมรับค่อนข้างเหนียวแน่นนะ โดยเฉพาะในส่วนตัวเซนเตอร์ก็ดีหรือแบ็กก็ดีที่เหมือนกับสอดซ้อนกันได้ค่อนข้างดี ส่วนอีกคนหนึ่งที่เด่นไม่แพ้กันคอมเมนต์ก็ค่อนข้างเป็นเอกฉันท์นะ ที่ค่อนข้างชื่นชมก็คือในส่วนของทางเจริญศักดิ์ แมตช์นี้นอกจากกวินที่เป็น Man of the Match แล้วก็น่าจะมีเจริญศักดิ์นี่แหละที่ได้ Man of the Match อีกคนหนึ่งนะครับในในมุมมองของแฟนบอล เพราะว่าเกม Counter Attack ของเขา แล้วก็ความเร็วของเขาก็สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ในส่วนของทาง บี จี ปทุม ต้องยอมรับตามตรงว่า บี จี ปทุมฟอร์มในวันนั้นก็สู้เมืองทองไม่ได้นะครับ เพราะว่าเมืองทองมาดีกว่า แต่แน่นอนแฟนบอลแห่คอมเมนต์เดือดกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าคาดหวังเยอะนะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดทัพเนี่ยเหมือนกับอาจจะยังไม่ใช่สไตล์ของเทกุหรือเปล่านะ แล้วก็ในส่วนของคอมเมนต์เนี่ยต้องบอกว่าเหมือนกับแผนในการจัดทัพลงไปเนี่ยรอบนี้เหมือนสไตล์การเล่นเล่นช้านะ แล้วก็จับบอลหลายจังหวะ แล้วก็ในส่วนของการจับบอลเลี้ยงบอลเนี่ยค่อนข้างหลุดค่อนข้างลั่นนะ แล้วก็เลี้ยงบอลห่างตัว ส่วนในคอมเมนต์ถัดไปเนี่ยก็เชียร์ให้เปลี่ยนโค้ชเลย อันนี้ต้องบอกว่าใจเย็นๆนิดนึงวัยรุ่น เพราะว่าเทกูเพิ่งมาคุมทัพนะครับ ให้เวลาปรับตัวหน่อยนะครับผม ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าบุรีรัมย์ยิ้มเลย อันนี้ก็ยอมให้ก่อน เพราะว่าบุรีรัมย์เนี่ยน่าจะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงชั่วคราว แล้วก็นัดที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าบุรีรัมย์ยิ้มก็จริงนะ แต่อาจจะยิ้มแบบแห้งๆนิดนึง เพราะว่าตราดเองก็สู้แบบสู้กัดมันมากนะครับผมอารมณ์เหมือนช้างตกมันอ่ะ ก็คือสู้ครับ ไม่ยอมง่ายๆ ส่วนคอมเมนต์ถัดไปก็อันนี้ออกแนวสงสารแฟนบอลที่ตามไปเชียร์นะครับ เพราะว่ารูปแบบการเล่นเนี่ยเล่นไม่ได้มีการปลุกเร้าแฟนบอลเลย อารมณ์เหมือนกับเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งง่วงๆนะครับ อันนี้ก็เข้าใจได้นะครับผมแล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะ ก็ให้กำลังใจทั้งแฟนบอล บี จี แล้วก็ให้กำลังใจทั้งนักเตะนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่บางส่วนในส่วนของคอมเมนต์นะครับผมที่มีการพูดคุยกันหลังจากจบเกม ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์สนุกๆ หรือว่าคอมเมนต์สนุกๆ อย่างนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจในการกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในแมตช์หน้า สวัสดีครับ